ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของคือใคร เพียงแค่รู้ว่าทุกครั้งผ่านกิจเริ่มต้นใหม่ จะมีหมาหน้าตาโบโบใส่ปลอกคอเก่า เดินออกมาจากเงามืด พร้อมลมหายใจ
สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวลำโพง Bluetooth อีกแล้ว นั่นก็คือ ตำนานลำโพงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลย จนมันขาดตลาดไปพักหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้มันเติมของแล้ว พอเติมของแล้วผมก็เลยต้องจัดมาเพิ่มครับ2ตัวไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง TWS กันตอนนี้ผมมีลำโพง4ตัวละ4ตัวแต่ว่ามันเป็นคนละรุ่นกันนะ หลายๆรุ่นนะ นี่ มันเป็นรุ่นตระกูล AB อ่ะของ GOOJODOQ GOOJODOQ มันออกรุ่น AB มาตอนนี้ผมเห็นมันออกมา3รุ่นแล้วนะ3รุ่นรุ่นแรกอะรุ่นแรกก็เป็นรุ่นตำนานเลยนี่ ตำนาน <laughs> AB 4091นี่ตัวนี้ AB 4091ครับ ตัวนี้ซื้อมาจะแถมไมโครโฟนให้1อันนะ นี่ แถมไมโครโฟนให้ด้วยเดี๋ยววันนี้เรามาลองกัน แล้วก็ตำนานตัวต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ AB 4092เป็นแบบ passive ครับเป็นแบบ passive แล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดครับ ตัวใหม่ล่าสุด AB 4093ครับ ราคาพอๆกันเลยนะ ถ้าคุณใช้โค้ดส่วนลดอ่ะมันจะอยู่ประมาณพันต้นๆเดี๋ยวผมให้ดูราคา มาดูราคากันราคาดูนะตอนเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ1,300ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูกันก่อน รุ่น ตัวนี้ ให้ดูอันนี้จะเป็นของ AB 4091นะ ตอนซื้อพวกคุณระวังกดผิดกันหน่อยนะมันจะมีอยู่2รุ่นที่มันคล้ายๆกันอะตัว4091กับ4093เวลาคุณจะต้องซื้อคุณดูรูปมันก็ได้ รูปมันอะ ถ้าเป็น4091อะตะแกรงมันจะเป็นแบบนี้ ตะแกรงมันจะเป็นเส้นๆอะ เป็นเส้นแนวนอนเห็นไหมเห็นไหม เห็นรูปไหม เนี่ย ตะแกรงมันจะเป็นอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะ ตะแกรงมันจะเป็นเส้นแนวนอนนะครับและข้างล่างมันก็จะมีแถบ ดำๆอยู่นะอันนี้จะเป็นของรุ่น4091นะ เนี่ย ตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ 1,364 บาทอันนี้คือคุณต้องใช้โค้ดส่วนลดนะถึงจะได้ราคานี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งมันจะคล้ายๆกันเลย มันจะคล้ายๆครับนี่ AB4093 ตัวนี้อีกรุ่นหนึ่งเห็นไหมอันนี้ตัวตะแกรงมันจะไม่เป็นแบบไอ้รูๆแนวนอนอ่ะมันจะเป็นรูๆแบบรูกลมๆจุดๆๆเรียงๆกันเห็นไหม ตัวนี้จะเป็น AB4093 อ่ะ ตัวนี้มันจะแถมไมโครโฟน2ตัว รุ่นนี้เหมาะสำหรับเล่นร้องคาราโอเกะ2ตัวแต่ถ้าเป็น4091อ่ะมันจะแถมไมโครโฟนแค่ตัวเดียวครับ ข้อแตกต่างของมัน เฮ้ยหรือว่า2ตัววะ ไม่ชัวร์ <laughs> มันแถมกี่ตัววะเพราะว่าผมได้มา2ตัวไงมันแถมตัวเดียวหรือ2ตัววะเนี่ย งงอยู่ แต่ว่าแถม2ตัว แถม2ตัวเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวพอดีเพิ่งได้มาลืมดู แต่มันไม่ได้บอกเนาะมันไม่ได้บอกนะว่าแถมไมโครโฟนกี่ตัวแต่ในรูปมันแถมรูปมันแถม2ตัวอยู่นะ ตัวนี้มันจะมี ทั้งหมด3สีให้เลือกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมจะรีวิวของตัวนี้ก่อนนะ4091ราคาสีดำนี่แพงกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะ 1,400 แต่ตัวอื่น 1,300 นะ 1,300 1,400 อ๋อสีขาวถูกกว่าชาวบ้านเนาะ โอเคสเปคของมันนะไม่ธรรมดาอยู่นะเดี๋ยวผมงัดแงะให้ดูเนี่ย ยอดขายถล่มทลายเลยนะ100 กว่าตัวแล้วตอนนี้มันเพิ่งเปิดตัวเองนะ เพิ่งเปิดตัวมา ขายไปเป็น100ตัวแล้วครับ แล้วก็ขายจนของหมดไปรอบนึงแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวมาดูของจริงกันมี3สีให้เลือกนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่า วันนี้เป็นยังไงกัน กับตัวนี้นี่ของใหม่ของใหม่สดๆกันเลย สดๆกัน ซึ่งหน้าเลยครับ ไปแกะให้ดูทั้ง2ตัวเลยนี่ดอกกระแทกไม่ต้องกลัวครับพวกนี้ packing มาดี <laughs> เดี๋ยวให้ดูตัวงาน มันจะบอกว่ามี3สีใช่ไหม สีดำ นี่สีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวครับแล้วแต่ชอบเลยคุณชอบแบบไหนก็จัดกันไปครับ นี่แบตเตอรี่มัน 6,000 มิลลิแอมเลยจุกๆกันไปเลยผมแกะดูแล้ว แบตเต็มๆเลยนะ output อยู่ที่60 วัตต์นะ แล้วก็ Bluetooth อยู่ที่5 Bluetooth เวอร์ชัน5.3 ส่วน ไอไฟที่สามารถชาร์จก็คือชาร์จตั้งแต่5โวลต์1แอมป์ขึ้นไปได้หมดพวก Quick Charge ก็ชาร์จได้นะ Quick Charge ยิ่งชาร์จยิ่งไวครับ ตัวนี้เราแกะดูกันก่อนตัวนี้จะเป็นสีขาวเดี๋ยวเรามาดูสีขาวกันเกิน นี่แกะดูใหม่กิ๊กใหม่กิ๊ก ใหม่กิ๊ก เรามาดูแล้วแต่คนชอบเลยนะ นี่ แกะออกมาเดี๋ยวปรับมุมกล้องเล็กน้อยเพื่อความดูพรีเมียม <laughs> แต่พื้นที่ผมไม่พรีเมียมเลยพื้นที่ในการรีวิวธรรมดาธรรมดามันจะออกขาวขาวเหลืองๆหน่อยนะ นี่ แกะออกมาอย่างนี้เลย ตัว 4091 มันจะเล็กกว่า 4093 นะ ของที่แถมคู่มือมาให้ สายชาร์จสีขาว สายชาร์จเส้นใหญ่อยู่นะ ใช้ได้เลย สายชาร์จสีขาว ก็คือเอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้ หรือว่าคุณมีพวกสายชาร์จโทรศัพท์ ก็เอามาชาร์จได้เช่นเดียวกัน นี่มันจะแถมให้ ฝั่งหนึ่งเป็น USB Type A นะ เขาเรียก Type A ป่ะ อันนี้ก็ Type C โอเค แกะออกมา หมดแล้ว ตัวนี้สวยนะครับ สีขาวมันจะออกขาวเหลือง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 เล็กเล็กน้อย สงสัยเป็นแนวขาวมุก นี่ ไม่ต้องสนใจแกะก็ออกมาเลย โอ้โห สวยนะ ผมชอบมากเลย ผมว่าทรงมันสวยมากเลย เดี๋ยวหา stand มาตั้งให้มันดูดีๆหน่อย นี่ครับ ตัวงานสวยอยู่นะ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ โอเค เพิ่มแสงสว่างให้มันหน่อย แล้วก็ให้มันสูงขึ้นมานิดหนึ่งมี stand ให้มันเล็กน้อยครับ ตัวงานสีขาวมันจะสวยอย่างเงี้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปื้อนง่ายหรือเปล่า นี่ ตัว body มัน ตัว frame body มันเป็นหุ้มหนังอยู่นะ เป็นไม้แล้วก็หุ้มหนัง โอ้ผมว่าสีขาวมันสวยนะ แต่ผมกลัวว่ามันจะเปื้อนง่ายแค่นั้นแหละ ผมชอบตะแกรงมันมากเลย ตะแกรงเป็นโลหะ แล้วก็จะเจาะรูอย่างเงี้ย แนวรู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 เนี่ย ยาว เป็นรูยาว แล้วก็สลับกับรูเล็กยาวๆอย่างนี้ครับ นี่ ส่วน volume มัน volume จะเป็นสีทอง เป็นสีทองออกพรีเมียมหน่อย นี่ สีทอง มี USB สำหรับเอา USB มาเสียบได้ แล้วก็ DC in อันนี้ก็เป็นช่องชาร์จ Type C ครับ แล้วก็ AUX ด้วย แล้วก็มีปุ่มที่เอาไว้เลื่อนเพลงเล่นเพลงหยุดเพลงได้ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นปรับโทนเสียง ไม่มีอะไรมากเลย นี่ สวิตช์ตรงนี้ปิดเปิดไม่ได้นะ เป็นปิดเปิดแบบโยกตรงนี้เอาหูหิ้วสีขาว เออ ติดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน หูหิ้วสีขาว ใช้นานๆจะเหลืองเปล่าก็ไม่รู้ครับ อาจจะต้องใช้น้ำยาขัดสีรถยนต์มาขัด ถ้ากรณีที่มันเหลือง ข้างหลัง เป็นท่อลม ท่อลมหนึ่งท่อครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็เหมาะถ้าท่อลมที่อยู่ข้างหลังอ่ะ มันเหมาะสำหรับฟังในบ้าน ฟังในบ้านแล้วเราเอาลำโพงไปไว้ที่มุมห้องอ่ะ ผมบอกให้ถ้าคุณไว้ที่มุมห้องนะ เบสมันจะสะท้อนครับ เบสมันจะสะท้อนออกมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย <laughs> โอเคทีนี้เรามาดูตัวสีขาวกันต่อไปเดี๋ยวเราดูอีกตัวหนึ่ง วันนี้เรามี2ตัวเราต้องจัดคู่กันไปเลย2ตัวเป็นยังไงเดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งออกมาก่อน อันนี้สีขาวนะ สีน้ำตาลผมรีวิวไปแล้วแต่เครื่องมันดันไม่อยู่ไงไอตัวสีน้ำตาลเดี๋ยวมาดูอีกสีหนึ่ง ไม่ใช่ดิผิดดิตัวนี้สีดำครับ <laughs> ไอ้นี่ตัวนี้สีน้ำตาลไอ้สีดำดิสีดำมันไม่อยู่ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลครับ นี่ ตัวกล่องมันไม่เหมือนกันเลย เฮ้ย เอาทำไม สงสัยมันมี2ล็อตเว้ยกล่องไม่เหมือนกันว่ะ ทำไม กล่องไม่เหมือนกันเพิ่งมาสังเกต <laughs> อันนี้มี2สี สีดำกับสีน้ำตาลแต่ส่วนกล่องนี้มี3สีเว้ยเฮ้ยงงล็อตคนละล็อตกันแน่เลย อันนี้คนละล็อตกันแน่เลย เห็นไหม กล่องไม่เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวดูภายในกันดีกว่า ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเหมือนกันแหละ แค่ต่างสีกันเฉยๆกับกล่อง สีขาวมันเอาออกไป แต่กล่องด้านหน้าเหมือนกันนะต่างแค่ข้างหลัง หรือว่าสีขาวมันจะเลิกจำหน่ายหรือเปล่าวะไม่รู้นะ อาจจะเป็นใครซื้ออาจจะเป็น rare item ก็ได้นะ ตัวสีขาว แต่ว่าตัวสีขาวราคาถูกสุดเลยเอ้าแกะออกมาไม่เหมือนกันครับผมว่าแล้วมันแถมไมค์2ตัว มันไม่เหมือนกันนะสีขาวผมได้ไมค์แบบนี้มา นี่ส่วนนี่ไง Improvement ตัวสีดำ ตัวสีน้ำตาลนะครับมีไมค์เข้ามาแถมมาในกล่องเลย นี่ แถมไมค์มาในกล่องเลย packing มาอย่างนี้เลยนะ packing แบบแถมไมค์มาเลย แล้วมันจะเชื่อมต่อกันได้ไหมเนี่ย คู่มือมีเหมือนกัน คู่มือ ตัวงาน packing มา คล้ายๆกันนะ ไอ้ ตัวนี้มันหนักแต่ว่า ตัวนี้ โอเค แล้วเมื่อกี้มันมีห่อถุงเมื่อกี้มันมีห่อถุงพลาสติกเหรอวะลืมดูน่าจะมีนะ มีเหมือนกัน อ๋อห่อถุงมาคนละแบบกัน โอเคเรามาดูตัวสีน้ำตาลตัวนี้ เหมือนกันไหม เหมือนกันแหละ ของที่แถม สายชาร์จสีขาวเหมือนกัน นี่ แล้วก็ ตัวงานเดี๋ยว เอา stand มารองหน่อยให้มันสูงๆหน่อย ใช้ กล่อง กล่องตัวนี้เอามาลอง โอเค อันนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลครับ สีน้ำตาลก็สวยว่ะ เออว่ะ สีน้ำตาลก็ไม่ธรรมดาเว้ย สีขาวก็สีน้ำตาล สีน้ำตาลก็สวยว่ะเฮ้ย โอ้โห สวยทุกตัวเลยว่ะ นี่ครับ เหมือนกันนะ เหมือนกันเลย รูช่องรู ด้านบนก็เป็น volume แบบเดียวกันเลยครับ สีทองก็มี USB มีนี่นี่นี่ เหมือนกันเป๊ะๆเลย เวลาเปิดฟังเสียงดิ The boot นี่ boot ส่วนนี้ แหมเสียงเหมือนกันเลย <laughs> เสียงเหมือนกันเลยครับ ตัวนี้ ทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือ ไมโครโฟน ไมโครโฟนตัวนี้ ใหญ่นะอันนี้ นี่ใหม่ <laughs> ไมโครโฟน เปิดดูดิ เบา เบามากเลยว่ะ มันเป็นพลาสติก เป็นไมโครโฟนพลาสติกนะ แถมไมค์ให้2ตัว ตอนแรกผมก็นึกว่ามันแถมให้กล่องละตัวก็เลยงงๆ มันแถมมันอย่างนี้นี่เอง กดเปิดดู นี่มีคลื่นบอก 2.4 เดี๋ยวมันคงจะเชื่อมต่อ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเชื่อมต่อตู้ไหนนะ มันไปต่อตู้ขาวเฉยเลยว่ะ มันไปต่อตู้นู้นเฉยเลย ทั้งที่ไมค์มันแถมมากับตู้นี้ แสดงว่ามันใช้กันได้ครับ แล้ว มันไปต่อตู้นี้อยู่ เฮ้ยมันโหล ฝั่งตู้นี้ ไม่เราไปต่อตู้ขาวแล้วครับ ตู้นี้ไม่ดัง ไปดังตู้นู้น ถ้าจะให้ดังตู้นี้ผมว่ามันจะต้องปิดแล้วก็เปิดตู้นี้ก่อน อ๋อ นี่แหละ เดี๋ยวเปิดมาใหม่ เดี๋ยวดูว่ามันเชื่อมต่อนะ ลองมันเชื่อมต่อใหม่แป๊บหนึ่งโลโลโล <laughs> มาแล้ว มาที่ตู้นี้แล้วครับ เสียงไมค์ อยากให้มันดังสองตัวสองตู้ก็ไม่รู้ทำไม่ได้มั้ง ไม่รู้ครับ งงๆอยู่ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ เปิด นี่โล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  โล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 อ๋อดัง ตอนนี้ดังทั้งสองตัวแล้วนะ ไม่ใช้ได้ทั้งคู่แล้วนะครับ ตอนนี้ โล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  แอบเปิดตัวนี้หน่อยดิ เผื่อมันจะเชื่อมต่อได้ <laughs> ลองดูได้ไหมได้ไหม ฮัลโหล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  เป็นลิเกไปหน่อยครับ เป็นเสียงเอ็กโคเสียงก้องๆหน่อยนะ แต่ว่ามันเชื่อมต่ออยู่ที่ตัวนี้อยู่นะ มันไม่เชื่อมต่อ ตัวนี้ไม่เชื่อมต่อ มันเชื่อมต่อได้ทีละตัวนะ เอาง่ายๆฮัลโหลฮัลโหล โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล ปิดไมค์ไปก่อนนะ ไมค์เดี๋ยวผมค่อย test แล้วกัน เรามาลองเสียงกันก่อนดีกว่า มันมีหลายคนมาถามผมว่าเฮ้ยลูกพี่ต่อ TWS ได้หรือเปล่า ต่อ TWS ก็คือ ต่อพร้อมกัน ให้มันดังพร้อมกัน2ตัว ทำได้ไหม มาลองกันเลยดีกว่า ผมก็เพิ่งจะมี2ตัวนี่แหละ ว่ามันจะต่อได้หรือเปล่า ผมขอลองแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ผมลองเชื่อมต่อดูแล้วผิดหวังเล็กน้อย <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันต่อ TWS ได้นะ นึกว่าผมจะทำให้มันลิงก์ตัวนี้กับตัวนี้ถึงกันได้ ก็เลยลองอ่านคู่มือไปหาคู่มืออ่านนะครับ นี่ผมก็เลยต้องเอาคู่มือมาเปิด ปกติก็ไม่ค่อยจะเปิดหรอก ก็เลยเปิดดู แปลกใจเล็กน้อยครับ <laughs> มีภาษาไทยด้วย มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะ นี่ครับ GOOJODOQ หน้าปกบอกว่ามีอังกฤษเวียดนาม อ๋อมีไทย นี่หน้าปกบอกมีอังกฤษมีไทยมีเวียดนาม มีคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ธรรมดาเหมือนเขาเอาใจใส่เราอยู่นะ ว่ามันมีภาษาไทยบอกก็อ่านมาหน่อยแล้วกัน เนี่ย มันบอกว่านี่เห็นป่ะ มีระบบเสียง DSP ด้วย เป็นไง <laughs> ระบบเสียง DSP แล้วก็โหมดต่างๆ ผมก็หาคำว่าที่มันจะเชื่อมต่อ ไอ้เป็นแบบว่า TWS พร้อมกัน2ตัว ไม่มีนะครับ เหมือนว่ามันเชื่อมต่อไม่ได้ครับ ตัวเนี้ยเชื่อมต่อ TWS ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีบอกเลย เนี่ย มันไม่มีบอกครับ ก็เลยลองดู ที่มันขาย ลองดูที่มันขายอีกตัวเนี้ย ก็ลองดูรายละเอียดของที่สเปคที่มันขาย ก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ แสดงว่ามันไม่รองรับการเชื่อมต่อ2ตัวครับ โอ้โห ผิดหวังเล็กน้อย กะมี2ตัวจะเปิดให้มันดังลั่นๆพร้อมกัน2ตัวซะหน่อย ทำไม่ได้นะ เราจะต้องแปลงโดยการใช้ไอ้พวกไอ้นั้นเอา ใช้พวกสาย AUX เอาแล้วกันเนาะ โอเค ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันดูดีกว่า ลองเสียงกัน ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อทั้งหมด2ตัวนี่แหละ แต่ว่ามันจะต้องสลับเลือกกันฟังนะ นี่ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อไปแล้ว ตัวหนึ่งนี่ เดี๋ยวเชื่อมต่อมัน2ตัวเลย นี่ พอมันเชื่อมต่อ2ตัวมันก็จะขึ้นอย่างนี้ เชื่อมต่อ2ตัว เราค่อยลองฟังเสียงเอาแล้วกัน ตัวนี้สามารถใช้ USB ได้นะ วันนี้ผมก๊อปเพลงจาก USB เอามาลงใส่ด้วย เดี๋ยวผมจะลอง USB ให้เสียบให้ฟังก่อน อันนี้เอา USB เสียบที่ตัวนี้ก่อนนะ เสียบไปเลย เดี๋ยวมันจะสลับไปเป็น USB เองครับ นี่ ตัวเนี้ย แล้วลองเล่นเพลงจาก USB ดูครับ รอแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับเราลองมาลองเสียงจาก USB กันนะ เปิดตู้นี้ก่อนนะ อันนี้ใช้เสียงจาก USB นะ อันนี้ผมยังไม่เร่งเสียงแหลมเลยนะ เดี๋ยวผมจะเร่งแหลมเพิ่มขึ้นมา
คืนนี้แสงไฟเวทีส่องลงใจของฉัน
แหลมขึ้นมา แหลมอันนี้แหลมนะ
คำถามนับพันที่เก็บไว้หลังรอยยิ้ม
แล้วก็จะเร่งเบสนะครับ เบสมา
สายตาเธอหลบเลี่ยงเหมือนซ่อนอะไรข้างใน
เป็นไง
บอกฉันได้ไหม อย่าให้รักนี้ต้องเดาเอง ฉันอาจไม่เก่งพอจะรั้งเธอไว้แค่ขอความจริงใจ เท่านั้นพอผิดไหม ถ้าฉันยังเชื่อในเรา ผิดไหม จะขอให้เธอยังซื่อตรง อย่าทำให้ฉันต้องพังโดยคำลวง
โอ้
บอกมาตรง
ผมบอกแล้วผมว่าตัวเนี้ย rare item มากเลยครับ สเปคมันไม่ธรรมดานะ โอเคนะ อันนี้คือเป็นเสียงจาก USB ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเพลงก็ทำได้นะ นี่กดเปลี่ยนเพลง สมมติว่า เราไม่อยากใช้โทรศัพท์มาเปิดเพลงอ่ะ เนี่ยเราก็ใช้ USB มาเปิด เปลี่ยนเพลงก็กดอย่างเงี้ย นี่เปลี่ยนไป
ฉันเธอต้องยังว่ามาจะเลยหรือเปล่า
อันนี้ผมก๊อปเพลงมาใส่ USB ไว้ เนี่ยมีหลายเพลง
คืนนี้แสงไฟเวทีส่องลงใจของฉัน คำถามนับพันที่เก็บ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเสียง
ไว้
เดี๋ยวมาดูตัวสีขาวกันบ้างครับ เสียงจะเหมือนกันหรือเปล่า ปิดนะ ปิดนี่ ยังไม่ต้องปิดก็ได้ เอาตัวนี้สีขาวมาเสียบต่อ
ฉันเธอต้องยังว่ามาจะเลยหรือเปล่า
มาดูตัวสีขาวกันต่อครับ เสียงดีทุกตัวก็ไม่ต้องห่วง
คืนนี้แสงไฟเวทีส่องลงใจของฉัน คำถามนับพันที่เก็บไว้หลังรอยยิ้ม สายตาเธอหลบเลี่ยงเหมือนซ่อนอะไรข้างใน บอกฉันได้ไหม อย่าให้รักนี้ต้องเดาเอง ฉันอาจไม่เก่งพอจะรั้งเธอไว้แค่ขอความจริงใจ
เป็นไง
เท่านั้นพอ ผิดไหม ถ้าฉันยังเชื่อในเรา ผิดไหม ถ้าขอให้เธอยังซื่อตรง
โอ้โห
อย่าทำให้
ผมบอกแล้วตัวนี้ rare item ครับ <laughs> เสียงดีจนขาดตลาดอะผมบอกให้ของมันเพิ่งจะมาเติมนะ โอเค ทีนี้ผมจะลองการใช้ Bluetooth กันบ้าง เดี๋ยวผมจะใช้ Bluetooth ในการเชื่อมต่อกันบ้างอะเอา USB ออกก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ Bluetooth เชื่อมต่อแล้วกัน เสียใจอยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละที่มันเชื่อมต่อ2ตัวไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาเพลงสายลับโบในการ test เสียงกันก่อนเลยดีกว่า คุณรู้จักเพลงสายลับโบไหม เพลงนี้เพิ่งมาใหม่ครับ กำลังได้รับความนิยม ยอดวิวถล่มทลายแล้วครับ20 วิวแล้ว <laughs> นี่ครับเพลงสายลับโบ เดี๋ยวลองดูมาฟังเสียงกัน เร่งไง ยังไม่เชื่อมต่อครับ มาละ
เปิดตำนานบทใหม่2026สายลับโบแทนกิจเงียบงันเต้นของ
เสียงกลางมันชัดดีนะเป็นไง
เงาในค่ำคืนเคลื่อนไหวช้าๆแสงดาวสะท้อน ในตาเจ้ามาโบ ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าของคือใคร เพียงแค่รู้ว่าทุกครั้งผ่านกิจเริ่มต้นใหม่ จะมีหมาหน้าตาโบโบใส่ปลอกคอเก่า เดินออกมาจากเงามืดพร้อมลมหายใจเบาหวาน คำสั่งดังขึ้นในหัวใจ
พอแล้วนะ
ไป
โอเคผม test เสียงให้พวกคุณฟังแค่นี้ก็เพียงพอละผมบอกให้ กับราคาของมันและเสียงของมันตัวนี้คุ้มสุดแล้วครับ มันถึงได้ขาดตลาดเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองพวกฟังก์ชันอย่างอื่นกันบ้างนะเดี๋ยวผมแกะให้พวกคุณดูสักหน่อยแล้วกัน หรือว่าพอแค่นี้ก็ดีกว่าเดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปในการรื้อแล้วกันนะไปดูคลิปเก่าผมก็ได้เดี๋ยววันนี้แค่คลิปแค่นี้ก่อนผมจะให้ดูข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือในการชาร์จครับ ตัวนี้มันเป็นชาร์จด่วนเลยนะ ปกติมันจะบอกว่า เนี่ยที่ผมสนใจของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเนี้ยมันรองรับการชาร์จด่วนครับ ถ้าคุณเอาที่ชาร์จพวก หัวชาร์จด่วนพวก 9 โวลต์พวก quick charge มานะ มันก็จะชาร์จด่วนให้พวกคุณเลยนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่หัวชาร์จด่วน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็น C to C C to C ไม่รองรับครับตัวนี้ ถ้ารองรับน่าจะไฟสีแดง เดี๋ยวลองดู ลองแป๊บหนึงอ๋อ นี่ เดี๋ยวผมลองให้ดูว่ามันชาร์จด่วนยังไง โอเคครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือ มันรองรับการชาร์จด่วนครับ ชาร์จด่วนพวก 9 โวลต์อ่ะ นี่ ผมเอาที่ชาร์จเทพๆมาให้พวกคุณดูนะ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จ 140 วัตต์เลย ก็คือถ้าเป็นลำโพง Bluetooth ปกติ Type C ทั่วๆไปอ่ะ มันจะชาร์จได้เต็มที่แค่ 10 วัตต์แค่นั้นแหละ สูงสุดของมันแล้วนะ 10 วัตต์ เช่นไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้มาลองให้ดู ตัวนี้ไม่รู้รองรับหรือเปล่านี่ ถ้าเป็นลำโพง Bluetooth ทั่วๆไปนะ เวลาคุณชาร์จแบตเนี่ย มันก็จะได้แค่ประมาณตรงนี้ก็จะได้แค่ 5 วัตต์ 5 วัตต์ หรือเต็มที่ก็ 10 วัตต์แค่นั้นแหละ มันก็จะชาร์จช้า เนี่ย ใช่ไอ้ตัวนี้เห็นไหม มันขึ้นแค่ 4 วัตต์เองเห็นไหม มันก็จะช้ากว่าจะเต็มอ่ะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ธรรมดาครับ ผมบอกให้ดูนะ ผมชาร์จเข้าไปปุ๊บ คือเมื่อกี้มันขึ้นแค่สีขาวนะ แต่ถ้ามันขึ้นเป็นสีเขียวอ่ะ แสดงว่ามันเป็น quick charge ครับ เดี๋ยวรอดูก่อน มันจะขึ้นไหม เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋อเสียบไม่แน่น นี่ครับ พอมันเสียบแน่น เมื่อกี้มันเสียบไม่แน่น นี่ เห็นปะมันจะขึ้นเป็น quick charge สีเขียวเนี่ยเห็นไหม มันขึ้นชาร์จ 17 วัตต์เลยนะ เห็นปะ เพราะลำโพง Bluetooth ทั่วๆไปอ่ะ มันจะชาร์จแค่ 5 วัตต์ 10 วัตต์แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้ามันเป็นของไอ้ตู้เนี้ย รองรับการชาร์จด่วนด้วย นี่ อันนี้ USB to Type C นะ ก็ชาร์จได้ หรือว่าถ้าเป็นจะเป็นแบบ Type C to Type C Type C to Type C ก็ชาร์จได้เช่นเดียวกันนะ ฝั่งนี้จะเป็น Type C นะ เนี่ย มันรองรับการชาร์จหลายรูปแบบอยู่ เนี่ย นี่ ดู C to C ดูนะขึ้น 17 วัตต์เท่ากันเลย นะ 17 18 วัตต์ด้วย ตัวเนี้ยเห็นไหมรองรับการชาร์จด่วนเช่นเดียวกันเลยครับ ตัวเนี้ย ผมก็เลยชอบมากเลยลำโพงตัวนี้ ก็เลยมี 2 ตัวเลย <laughs> เอามาทดสอบให้พวกคุณดู นี่ ชาร์จมันเข้าไปเลย ทั้ง 2 ตู้เลย ตัวเนี้ยแบตเต็มๆเลยนะ เป็นแบตปกติพวก Bluetooth มันจะใช้แบต ตัวไอ้ อะไรวะ 116850 เป็นก้อนเล็กอะแต่ว่าตัวนี้ใช้ 21700 เลย เป็นแบตตัวใหญ่อะ เนี่ย อันนี้ผมก็ชาร์จพร้อมกัน 2 ตัวเลย ก็เป็นประมาณนี้แหละ คลิปนี้มันยาวไปแล้ว เดี๋ยวผมตัดไปอีกคลิปหนึ่งกัน ในการรื้อตู้ให้พวกคุณดูกันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะรื้อไอ้ตัวนี้ให้ ดูกันอีกรอบหนึ่งนะ ว่าข้างในมันเป็นยังไง แต่ถ้าใครรีบไปดูคลิปเก่าของผมได้ คลิปเก่าผมรื้อไว้แล้ว ไปรื้อกับไอ้ตู้ตัวสีดำนะ ส่วนไอ้สีนี้มันเป็นล็อตใหม่ไง ผมดูแล้ว ไอ้ตัวนี้เป็นล็อตใหม่ เพราะว่าล็อตใหม่มันเป็นไมโครโฟน สีไอ้เนี่ย สีดำส้มอย่างเงี้ย ล็อตใหม่ ถ้าเป็นล็อตเก่าจะเป็นไมโครโฟนแบบนี้ สีขาวนี่ยังเป็นล็อตเก่าอยู่นะ ราคาเลยถูกกว่า ผมว่าตอนเนี้ย ผมว่ามันราคามันขึ้นมานิดหนึ่ง เพราะว่า ภาษีน่าจะภาษีแหละ ไทยเขาเก็บภาษีการนำเข้าเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งอ่ะ ราคามันก็เลยบวกขึ้นนิดหนึ่งครับสำหรับสีดำแล้วก็สีน้ำตาล ส่วนสีขาวยังเป็นน่าจะเป็นราคาเดิมอยู่ โอเคนะครับ คลิปนี้มีแค่นี้กันก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม